เอาละครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอเจอช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยก็มาทำคลิปนะครับ แอร์เคลื่อนที่ ยี่ห้อ accord นะครับ หมื่นสองพัน BTU นะครับนี่อาการ ลูกค้าบอกไฟช็อตนะครับ ลูกค้าบอกว่าไฟช็อตจับเครื่องไม่ได้ไฟช็อตนะครับ นี่ครับก็รูปทรงก็ประมาณนี้เป็นยี่ห้อ accord นะครับนี่ของตัวนี้ตัว หมื่นสองพัน BTU ตัวใหญ่ ลูกค้าเอามาส่งให้ เขาบอกว่าจับตัวเครื่องไม่ได้จับแล้วไฟช็อตนะครับ มาเดี๋ยวช่างบอยจะพามาดูช่างบอยถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้ว แล้วก็เจอแล้วด้วยว่าเป็นอะไรนะครับ อันนี้ ลูกค้าเขาให้ล้างนะครับ อาการ บอกล้างให้ด้วยนี่นะครับเขาบอกล้างด้วย ตัวนี้ก็จะล้างนะครับ เอาเขาไปใช้กับตลาดนะครับ ตลาดนัดตัวนี้ นี่บอกล้างให้ด้วย โอเค เดี๋ยวช่างบอยล้างให้นะครับ มามาดูอาการที่ว่าไฟช็อตกัน ว่ามันช็อตเพราะอะไร อึ๊บอย่าหมุนก่อนหนักมากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อของกีนะครับเนี่ยตัวใหญ่ นี่ครับยี่ห้อกีตัวใหญ่เลย หมื่นสอง เท่ากับหมื่นแปดเลยครับคอมเนี่ย นี่ครับยี่ห้อกียี่ห้อดีนะครับ ยี่ห้อนี้ นี่มาดูอาการนี่ครับ ที่ว่าจับตัวเครื่องไม่ได้แล้วไฟดูด นี่เห็นไหมครับ สายไหมนะครับ สายละลายเลย ละลายเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้นะครับ รับซ่อมแอร์เคลื่อนที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็เป็นธรรมดาช่วงนี้ติดภารกิจนะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวช่างบอยให้ดู อันนี้ก็จะเป็นร้านนะครับ ร้านช่างบอย นี่ครับยังไม่ทันเสร็จเลย เพิ่งจะก่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาซ่อมตรงนี้ลูกค้ามาเจอก็มาเจอช่างบอยตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวช่างบอยไปซ่อมแอร์ให้ลูกค้าก่อน ใครสนใจนะครับติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับหรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ รับซ่อมแอร์เคลื่อนที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ รับซ่อมทุกอาการนะครับ มาคุยราคากันหน้างานได้เลย ก็มี อยู่นู่นอีกตัวหนึ่งนู่นนะครับ นู่นตัวหนึ่งเห็นนะครับนู่นนู่นตัวหนึ่ง แล้วก็ยังมีในบ้านอีกนะครับ ในบ้านก็มีอีก ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ทำงานด้วยซ่อมแอร์ด้วย มันเลยไม่มีเวลาลงคลิป ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ เดี๋ยวช่างบอยไปทำงานก่อนนะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามกันมาในไลน์ได้เลยนะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้มา โอเคครับ